สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ HereHuad Channel นะครับ ก็ มาดูนี่ครับ การีน่าใจดีนะครับ แจกของขวัญวันปีใหม่ให้พวกเราด้วยนะครับ โอ้โห ดูซะก่อนครับ ชิ้นละ 1 EP นะครับ ซื้อได้แค่ครั้งเดียวนะครับ ก็จะได้ของมาเป็น VIP 3 วันนะครับ แล้วก็เป็นพวกกล่องอัปเกรดนะครับ แล้วก็มีการ์ดนักเตะไทยอีก 1 อันนะครับ แล้วคูปอง 30% 1 ชิ้นนะครับ ก็ของฟรีก็ถือว่ายังดีนะ ที่มันยังแจกนะครับ ก็รับได้เลยครับ ได้ VIP 3 วันก็ยังดีครับ มา ยังไม่จบเท่านี้ครับ เดี๋ยว 400 บาทนี่ เนี่ยครับ เงินผมเหลืออยู่ 40,000 แคสด้วยประมาณนะครับ แล้วผมเห็นไอเทมเข้าใหม่นะครับ เป็นกลุ่มสุ่ม <laughs> กล่องสุ่มโชคปีใหม่ <laughs> แล้วคือแบบ ไอเทมมันแบบข้างในมันน่าลุ้นอยู่นะครับ ก็คืออย่างต่ำก็ได้แล้วครับ การ์ดเงินนะครับ 25M นะครับ ก็แต่มันก็แพงนะ 79 บาทนะครับ กล่องหนึ่งนะครับ ผมจะมาลองให้ดูสัก 5 กล่องแล้วกัน 5 กล่องก็ 375 บาทครับ ผมขอแค่ 150M พอนะ มาดูกันดีกว่าครับว่ามันจะเป็นยังไงครับ ไหนๆก็ปีใหม่แล้วครับ เราจะมาส่งท้ายปีนี้อย่างสวยงาม <laughs> มา 5 กล่องครับ มีลุ้นรีเจนด้วย รัวๆไปเลยครับ ขอเป็นการ์ดไม่อยากได้เงินครับ โอเค อันนี้การนี้มีลุ้น World Best ด้วยนะ เอ้ย การนี้แม่งมาบ่อยเว้ย อื้อหือ เอาการ์ดรีเจนได้ไหม อื้อหือ เงินมาทำไมไม่เอาเงิน โอ้โห ได้มา4ใบเลยครับ สำหรับการ์ดนี้นะ มา World Best มาสักตัวหนึ่งก็คือใช้ได้เลยครับ เปิดการ์ดนักเตะไทยก่อนครับ มา อื้อหือ สุดที่นันครับ มา 4ใบครับ มา ท็อป100จากราคานักเตะนะครับ เดือนอะไรก็ไม่บอกนะครับ นั่นคือเดือนนี้แหละครับ ทีละใบแล้วกัน ขอ World Best มา 10 ล้านครับ โทนี่โครส ไม่เอา ต่อไปครับ ปื้ม เลโอเนล เมสซี่ 25 ล้านครับ ได้มาแล้ว 35 ล้านนะครับ ขอ 50 ล้านขึ้นสักตัวหนึ่ง มา โอ้โห 10 ล้านกาซิยานไม่เอาดิ ใบสุดท้ายครับ โอ้โห เร็วจังวะ ไอ้ โอ้โห 10 ล้านมาเซโลครับ ก็ทั้งหมดประมาณ 55 ล้านนะครับ รวมกับเงินที่เปิดได้เมื่อกี้อีก 25 ล้านก็เป็น 80 ล้านครับ โดยประมาณนะครับ ไม่รวมหักภาษีนะเนี่ย ก็ถือว่ากล่องนี้ต้องลุ้นเอานะครับ มันแพงเกินไปนะผมว่า แพงเกินไป จริง แต่เดี๋ยวยังไม่จบนะครับ ไหนๆก็จะสิ้นปีแล้วครับ เดี๋ยวผมหาอะไรมาตีบวกไม่ก็แลกเปลี่ยนอะไรสักอย่างแล้วกัน รอชมกันต่อเลยครับ ขอหาเงินสักครู่ มาเริ่มที่การแลกเปลี่ยนก่อนดีกว่าครับ ก็ใช้เป็นแมวมองมืออาชีพก่อนนะครับ จะได้ไล่ๆไปเลยนะครับ ก็ถ้าเกิดผมขอบอกก่อนแล้วกัน ถ้าเกิดผมเปิดได้บวก8นะครับ หรือไม่ก็ World Best ที่มันตัวโหดๆนะครับ ผมจะหยุดการแลกเปลี่ยนก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้กำลังทำทีม Full Team World Best อยู่นะครับ แล้วก็อยากได้บวก8เหมือนกัน นี่ครับ กำลังทำ Full Team World Best อยู่นะครับ ก็ขาดแต่ตัวแบบโหดๆอะ มีแต่ตัวแบบกากๆอยู่นะครับตอนนี้ มาแลกเปลี่ยนกันเลยดีกว่าครับ ใช้บวก4จำนวน4คนครับ ผมจะเอาให้มันใกล้เคียง600ล้านที่สุดนะ มา โอเคครับ ครบแล้วครับ ตอนนี้มี 566 ล้านนะครับ อีก 6 ตัวก็เฉลี่ยอีกประมาณตัวละ 5M นะ มา จะได้ปะวะ นะครับ เอ้า เกินแล้วครับ ต้องเอาไงวะเนี่ย เอาโซแคมเบลออกก่อนครับ ก็เหลืออีก 14 ล้าน พอปะวะ โอเค ได้ครับ 599,460,000 นะครับ ขาดอีกแค่นิดเดียวก็จะ 600 ล้านแล้ว ก็ต้องได้ตัวดีๆแล้วแหละ แต่เดี๋ยวก่อน เกือบลืม <laughs> ดูเงื่อนไขครับ เกือบไปแล้ว อีกนิดเดียวครับ ก่อนนะ ถ้าเกิดเราซิลบาร์ ก็ยังไม่ครบอ่ะ ต้องเอาอะไรออกวะ บาร์ โอ้ ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวก่อน มันยังใกล้เคียงได้กว่านี้ครับ 597 ล้านหรอวะ ต้องเอาให้มันใกล้เคียงที่สุดนะครับ 597 ล้าน ว่า ก่อน ได้ปะวะ ไม่ได้อะ มันได้เท่านี้แหละนะ คิดไม่ออกเหมือนกันครับ โง่เลขครับ อ๋อ รู้แล้วครับ เอาซานเชสมาแทน ไม่ได้วะ <laughs> โอเค เอาตามนี้ก็ได้ครับ ตามนี้แหละ อย่าเรื่องมากเลยครับ 597,940,000 ครับ ลุย ได้ตัวอะไรครับ ฟึบ โอ้โห แสงม่วง บาร์เซโลนา อันเดียว เนี่ยนะ บวก8หรือเปล่าครับ บวก8เมสซี่มานี่อึ้งกันหมดเลยนะครับ มา เรียงจากซ้ายไปขวาเลยครับ ฟาบิโอ โคเอนทราวครับ บวก4 บอลลี่นะครับ บวก5 อินเตอร์นะครับ ลุยส์ฟิโก้ บวก1 บาซ่า เจ้าบุญทุ่ม ขอหน่อยฉลองปีใหม่จะถึง มา โอ้โห อิเนสตาบวก5ครับ 380 ล้านเองอ่ะ โอ้โห โอ้ my god ครับ ยืนยันมาก่อนแล้วกัน โอ้โห เซ็งเลย มา แล้วก็ อย่างนี้ต้องแลกเปลี่ยนต่อแล้วเลยครับ เอาเป็นแมวมองกิจกรรมก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปหาตัวก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ มาต่อกันที่การแลกเปลี่ยนแบบแมวมองกิจกรรมนะครับ เงื่อนไขก็คือใช้นักเตะ 10 คนตามปีที่ระบุนี้นะครับ ก็ 10U 06U 08E นะครับ แล้วก็ใช้เป็นบวก2 8 คนนะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ฟึบฟึบ มา น่าจะเตรียมไว้ครบแล้วนะครับ ครั้งนี้จะได้สักเท่าไหร่วะ แล้วก็ตัวสุดท้ายครับ โอเค ครบ 10 ตัวครับ เงื่อนไขครบ 513 ล้านนะครับ ใช้อาชาวินแรกเลยนะครับ เป็นตัว limited ด้วยนะ ไม่สนครับ <laughs> โอ้โห เวอร์เดอร์เบรเมน ตัวอะไรวะ โอ้ เห็นอย่างนี้แล้วหนักใจเลยครับ แผงม่วงมีแค่อันเดียวลุ้นยากว่ะ มา ไปเลยครับ ไม่ต้องสนใจเลย สีฟ้าเนี่ย มา ไป โอ้โห โคเซ่บวก4เท่านั้นเองครับ แม่มัน ทำไมมันเจ๊งอย่างนี้วะ 2 ครั้งติดแล้วนะครับ เฮ้ย ยืนยันมาก่อนนะครับ บวก4โคเซ่ 300 ล้านครับ โอ้โห แย่แล้วครับ งั้นเดี๋ยวเรามาแลกเปลี่ยนแบบแมวมอง VIP แล้วกันอีกครั้งหนึ่งครับ ใช้ตั้งเตะบวก3 3คนนะครับ ก็ยังมีไม่ครบแล้วกัน เดี๋ยวไปซื้อมาเพิ่ม แล้วเดี๋ยวเจอกัน เอาละครับ ก็มาดูการแลกเปลี่ยนครั้งสุดท้ายเลยแล้วกันครับ แมวมอง VIP นะครับ ก็เงื่อนไขใช้นักเตะ2.5 ล้านขึ้นไป แล้วก็บวก3จำนวน3คนนะครับ มา 512 ล้านครับ ครั้งนี้ ถ้าเจ๊งผมจะตีบวกมันเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดได้ World Best หรือบวก8จะไม่ตีบวกนะครับ มา โครซี่300ล้านหายไปแล้วครับ512ล้าน ได้อะไรอู้มีแสงม่วง2อันค่อยโอเคหน่อยครับ มีลิเวอร์พูลกับมิลานนะครับ AC มิลาน ผมจะยืนยันทั้งหมดแล้วมาไล่ราคาแล้วกันมาฟึบ งามไส้ครับ ถึงแบบว่า500ล้าน มาเริ่มที่ เอเซียงก่อนกัน4ล้าน7นะครับ ต่อไปเป็นโทมัสมุลเลอร์นะครับ43ล้าน มาลดินี่107ล้านครับ ตัวสุดท้ายนะครับ เฟอร์นันโด ตอเรส เอลนินโย ฟึบโอ้ โห โอ้โหทำไมมันเจ๊งอย่างนี้วะ336ล้านเท่านั้นเองครับ มาครับก็ตามที่สัญญาไว้นะครับว่าถ้าเกิดแลกเปลี่ยนเจ๊งนะครับ ก็ซัดมันเลยแล้วกันนะครับก็ บวก6นะครับ635ล้าน เดี๋ยวก่อนครับมันยังขัดใจอยู่นะครับเพราะ แลกเปลี่ยนแม่ง3ครั้งนี่คือเจ๊งแบบ3ครั้งนะครับแล้วแต่ละครั้งนี่คือแบบ200ล้านเลยนะเจ๊งทีอ่ะใช่นะ ถือว่าแบบ ส่งท้ายปีเก่าได้อย่างไม่สวยงามเลยนะครับไม่สวยงามอย่างแรงด้วยครับ แต่ต้องตีบวกให้มันติดแล้วกันมา ช่วงนี้ก็ถือว่าฟอร์มกำลังดีนะครับเพิ่งตีบวกอีโกอินติดนะครับพันกว่าล้านนะครับตีบวกอองลีก็ติดนะครับพันกว่าเกือบพันล้านอ่ะ ก็ตอเรสอีกสักตัวหนึ่งไปครับ ใช้แต้มนะครับมา เอลนิโย ขอความสุขหน่อยครับ ก่อนที่จะหมดช่วงปีใหม่นี้ก่อนที่จะหมดปีนี้ไปนะ พูดผิดอีก มา นับถอยหลังเขาดาวไปพร้อมกันครับ 3 2แล้วก็ 1ครับไป เฟอร์นันโด ตอเรส มา มันต้องอย่างนี้ดิวะ เฮ้ย ค่อยโอเคหน่อยครับค่อยโอเคหน่อยคุยกันได้ครับอย่างนี้คุยกันได้635ล้านนะครับ ก็ถือว่าแลกเปลี่ยนมาก็ ไม่เจ๊งอะดิใช่ไหมก็ได้635ล้านนะครับรวมต้นทุนเก่าก็ประมาณนี้นะครับ ไม่เจ๊งไม่กำไรนะ โอเคครับก็คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็ ขออวยพรให้ทุกคนนะครับ มีแต่ความสุขนะครับปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ตามที่หวังนะครับ ก็ตามนั้นครับเจอกันใหม่ปีหน้าครับ <laughs> บ๊ายบาย